สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆ แวะมาเล่นเกม Solo Leveling:ARISE กันนะคะเพื่อนๆสำหรับเกมนี้เป็นเกม Action RPG ภาพสวยๆ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อเรื่องมาจากมังฮวานะคะ ชื่อดังที่เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนที่มีพลังวิเศษนะคะ และเมื่อมี gate ประตูเปิดออกเนี่ย ผู้ที่มีพลังพิเศษนะคะ หรือที่เราเรียกว่า hunter เนี่ยก็สามารถเข้าไปยังประตูมิติเพื่อที่จะกำจัด monster ต่างๆ เหล่านั้นได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอดาวน์โหลดข้อมูล patch เพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลย สำหรับเกมนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นเกม cross platform เพื่อนๆสามารถเล่นได้ทั้งมือถือนะคะ iOS Android แล้วก็เล่นใน PC ได้ด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยเราเล่นเวอร์ชัน PC นะคะเพื่อนๆ ตัวเกมเนี่ยจะมีภาษาไทย ถ้าเกิดใครไม่เป็นภาษาไทยเนี่ยสามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกราฟิกนะคะเพื่อนๆเสียงนะจะมีแบบเสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับได้เดี๋ยวเราหลีสักนิดนึงเดี๋ยวเกิดแบบว่าต่อสู้กันเสียงดังมาก แล้วก็ตั้งค่าภาษาได้นะคะ เกมนี้นี่จะมีหลายภาษาเลย รวมถึงภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็มีเสียงพากย์นะคะ มีภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษนะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้นี่จะเป็นยังไงกันบ้าง แวบ ถ้าเวอร์ชัน PC นะคะเพื่อนๆ ใช้เนื้อที่เยอะนิดนึงนะ ประมาณ 20 กิก เมื่อกี้เรารอดาวน์โหลดข้อมูลแป๊บหนึ่งนี่ประมาณนี้เลย <laughs> เตรียมเนื้อที่กันไว้ให้พร้อมนะคะ ก่อนที่เราจะลงเกมนะจ๊ะ มือถือไม่แน่ใจ ใครเล่นเวอร์ชันมือถือ ใช้เนื้อที่เท่าไหร่มาบอกกันบ้างนะคะ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีเรื่องราวความเป็นไปเป็นมานะคะ ของฮีโร่ของเราก่อนที่ จะไปทำการสู้นะ
I still can't believe.
ตัวเกมมีภาษาไทยเนี่ยทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้ง่ายมาก
The portals that connect our world to the other dimension are called
ยิ่งขึ้นนะคะ สามารถไป ติดตามเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้นะเพื่อนๆ
gates.
นี่ไง gate เปิดแล้ว
Beyond these gates are dungeons where evil creatures lurk.
หลัง gate นะ คะจะมี monster อยู่เยอะแยะมากมายเลยใน dungeon นะ
The awakened beings who hunt down these creatures are called hunters.
แล้วก็พวกเรานี่ก็คือ hunter นะคะที่จะไปไล่ล่าเหล่า monster เหล่า นั้น
Everyone already went inside?
พร้อมแล้วเราก็
I'm going to have to catch up.
ฝึกการเล่นของเกมนี้กันก่อนเลยนะ นี่ วิภาพสวยมากอะกดปุ่ม A เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว อ๋อ แดดได้
A lizard man.
เอ้ย นั่นมัน Lizard Man
Did they miss one? I need to get rid of him to get past.
เราต้องไปสู้กับมันหรือจะไปจับมัน และใช้ปุ่ม X เพื่อโจมตีนะคะ อุ้ยต่อจอยเล่นอ่ะมันเลย เดี๋ยว
All right.
<laughs> ไม่มี combo ทั้งสิ้น
I'm feeling pretty good today.
เราบวกอย่างเดียวก่อนเลย แล้วก็จะต้องไปตามเป้าหมายที่กำหนด ค่อยๆ เคลื่อนที่ไป อุ้ยด้านหน้า อยู่กันเป็นกลุ่ม
What the?
แล้วสิ
That came out of nowhere.
โอ้ยเราจะได้รับบทเป็นโซจิงอูเนี่ยเหรอ แล้วก็มีการใช้ skill ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ เมื่อกี้เราใช้ skill ไม่ได้ นี่เอง
I can't fight it alone.
ก็หลังจากที่ใช้ skill แล้วก็จะมี cooldown นะคะ ลองขยับเคลื่อนที่สักนิด หนึ่ง
You're hurt again, Jinu.
เลื่อนซ้าย
I'll treat you.
โอ
Thank you,
้
Jui.
สามารถใช้ skill ของเพื่อนในทีมได้นะคะ ก็จะมีตัว heal ที่ช่วยเพิ่มเลือดให้กับเราด้วย โอ้ เหมือนกับแบบว่าสลับตัวสู้อะไรอย่างงี้ปะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ตัวนี้นะคะ พระเอกของเราเนี่ยก็จะสามารถใช้ skill ของเพื่อน ร่วมทีมได้
This one is different from the others.
ด้วย
It's so strong.
นี่ซัดซัด อุ๊ยแย่ละแย่ละ หลบสักนิดนึงดีไหม
No, I can't die like this.
<laughs> เราบู๊อย่างเดียวไปจะ ดีหรือหลบได้จ้า
Someone help me.
วิมีเพื่อน มาช่วย
So, watch out!
นี่ ใช้ skill ของเพื่อน
Thank you.
โอ้ Lizard Man เดี้ยงไปเลยนะคะ โอ้มาถึงหน้า gate ใหญ่แล้วนะคะ ประตูใหญ่ ข้างหลังบานประตูนี้จะต้องมี monster ที่
I don't think I've ever seen a door before.
โหด มากๆแน่ๆเลยนะคะ โอ้ยจริงๆเรามาเป็นปาร์ตี้ใหญ่นี่นา ดูสิ
Let's go in.
เพื่อนเพียบ เข้าไปกันเลยฉากสวยอลังการ งานสร้างมากเพื่อนๆ
The torch is lit up. Nice. I've never seen anything like this dungeon.
ไปแล้ว โอ้ โอ้ย เจ้ารูปปั้นนั่น โห จัดการเพื่อนเราไปหลายคนเลยอะ่ะ โอ้โห น่ากลัวมาก แย่แล้วสิ มันขยับมาแล้ว โห เนื้อเรื่องก็น่าติดตามมากเลยนะคะ เพื่อนๆ คือแบบว่า จริงๆเราอยากจะดูต่อแต่ไม่ไหวแล้ว โหดมากเลย เราไปจัดการเจ้าตัวนี้เลยดีกว่า มาด้วยความแค้น เนื้อเรื่องค่อนข้างยาวเพื่อนๆ ก็จะทำให้เราแบบว่าเล่นแล้วอินมากยิ่งขึ้นนะคะ เฮ้ย จะโดนสับตุยแล้วเหรอเนี่ย รับ quest เลยไหม
I want to live.
น่า ฉันยังไม่อยากตาย รับ quest สิ จัดการเจ้าพวกนี้ได้ เราก็จะไม่ตุยแล้ว ตอนนี้เขาต้อนรับเราเข้าสู่การเป็น player แล้วนะคะ ไงปุ่มบังคับต่างๆ โอ้ใช้ Spirit Weapon ได้ด้วยเหรอ ก็คือแบบว่าปุ่มจอยทุกปุ่มในมือเรานี่สามารถกดได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเกมนี้นะคะ ช่วงต้นเนี่ยเราจะต้องเล่นเนื้อเรื่องกันก่อน ก่อนที่เราจะไปดูระบบต่างๆของเกมนี้อย่างอื่นเพิ่มเติมกันอีก โอเค ข้าม cutscene กันเลย ติ๊กเอาไว้มันจะได้ skip ไปเลยเนาะ อ๋อ บางด่านเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ ดูเนื้อเรื่องอย่างเดียวว่าตัวละครของเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ไหนแล้วนะคะ แล้วก็บางด่านเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้นั่นเอง มีเวลากำหนดด้วยนะว่าเราจะต้องจัดการ monster เนี่ย ภายในเวลาที่กำหนดนะคะ
Nice!
สำหรับด่านนี้ก็
Survive for the allotted amount of time? Dodge their attacks?
เท่าไหร่นะ 30 นาที โอ้ เราจะต้องหลบการ
Damn it!
โจมตีของเจ้าพวกนี้
How long do I have to run? How does it expect me to
ให้มีชีวิตอยู่ รอด ใน 30 นาทีเหรอ
get out of here alive?
30 วินาที หมุนวนสิคะจะรออะไร ถ้าเวลาหมดแล้วเราไม่ตาย เราก็ผ่านด่านใช่ไหมเจ้าพวกนี้เราจัดการมันไม่ได้หรอกดูเลือดสิ โอ้ติดหางตะขาบ โอ้ยเจ้าพวกนี้ก็คือ
Penalty quest?
ตะขาบทะเลทรายยักษ์ โอ้เรียบร้อย <laughs> เป็น quest ลงโทษอย่างนั้นเหรอ
Is this a joke?
หลุดออกมาจาก gate ได้นะคะ หลังจากที่โดนตะขาบยักษ์ไล่ล่า โอ้ มาถึงนี่แล้ว มันจะเป็น interface หลัก ของเกมนี้เพื่อนๆ
It's been 4 days since I regained consciousness. There are a couple of things I've realized.
คือมันมากอะเล่นได้ไปเรื่อยๆนะคะ ติดตั้งอาวุธตัวละครได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นดาบ อ๋อ แต่ละตัวละครก็จะอาวุธไม่เหมือนกันใช่ป่ะ นี่พอติดตั้งอาวุธของซองจินอูแล้วเนี่ย ก็จะสามารถ ใช้ได้ทั้งการโจมตีปกติแล้วก็ chord attack ความสามารถจะเป็นไปตาม skill ความสามารถเนี่ยจะเป็นไปตามอาวุธที่ติดตั้งแล้วก็สามารถใช้ skill ที่แตกต่างกันไปได้ด้วยนะคะ มาแล้วเราจะเข้าไปใน Instant Dungeon แล้ว
No way. Is it sealed?
เอ้ยแต่ประตูปิดอยู่นี่นะ ทำไมผู้หญิง คนนี้เดินเข้าไปได้
Am I in a different dimension?
อ๋อ มันเป็นคนละมิติ ที่เราสามารถจะ
This is not a regular dungeon,
เข้าไปได้นั่นเองนะคะ
huh?
อุ้ ย
Ugh, that stench.
คือ
Beast-type monsters, maybe?
ขออนุญาต skip เนื้อเรื่องไป เพราะเราคาดว่าถ้าเล่นเองแล้วติดตามเนื้อเรื่องไปเองได้เนี่ย มันจะสนุกมากๆเลยล่ะเพื่อนๆ
Wolves?
ติดตั้งอาวุธ ใช้ skill นี่ไง skill ของอาวุธ เรียบร้อย วิ่งเร็วไป เล
Damn it!
ย
I can't believe this starving dog is stronger than me.
นี่ โอ้โห มีปุ่มนี้ด้วยเหรอ
I won't lose!
โอ้ แต่เมื่อกี้มันตายเรียบไปหมดแล้วนี่ เอ้ย ยังไม่ตาย คิดว่าตายแล้ว มันเหมือนกับมันน็อกไปเฉยๆ แค่นั้นเอง เอาตัวนู้นตัวนู้น ชึบ เดี๋ยวดิ ทำไมมันฟื้นขึ้นมากันอีก เหลืออีกตัวเดียว แล้วมันก็มากันอีกแล้ว โอ้โห เยอะมาก ฉันจะต้องสู้กับเจ้าพวกนี้ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ มันเยอะอะ <laughs> เหนื่อย <laughs> หมาผี นี่นะ เรียบร้อย โอ้ย ไม่หมดนะคะ มีไลแคนขนโลหิตโผล่ ขึ้น มาอีก
Can't get hurt this time. No matter what. I was given a second chance at life.
หายไป ไหนแล้ว
I refuse to die so easily.
<laughs> มองไม่เห็น มันติดขอบอยู่ตรงนี้
I got this.
เดี๋ยว แน่จริงมาตัวตัวให้เห็นกับหน้ากับตานิดนึง อุ๊ยลบ โอ้โห เกือบไป แอบต่อสิคะ จะรออะไร
I won't lose!
ไม่นะ โอ้ skill มันมาก อุช หายไปไหนแล้ว อุช โอ้ โห
Don't give up!
หลายหลอดมากเลยเลือดเขานี่ ฟึบ combo รัวๆ อุ๊ย <laughs> วืดค่ะ <laughs> สอยอากาศไปเรียบร้อย โอ้ no โชคดีที่เลือดเยอะ ไม่งั้น ฉันละเดี้ยงไปแล้ว
I will never lose!
เฮ้ ไม่มีทางแพ้หรอก พูดได้ตอนชนะนี่แหละ ถ้าแพ้มานี่ก็ อารมณ์ก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ หน้าจอเราค้างตรงนี้นิดนึงเลย เรารู้สึกว่า ตอนที่เราเล่นช่วงต้นๆเนี่ย มันจะแบบว่ามีแหลกบ้างค้างบ้างอะไรบ้างนิดนึงนะคะ เนื่องจากมันก็จะเป็น soft launch เนาะ มันเป็นแบบว่าเหมือนกับทดสอบการเปิดเกมอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ โอเค ไป เราเข้าไปลุยกันต่ออีกสักนิดนึงนะคะ นี่เมื่อ player ของเรา level up แล้วเนี่ย ก็จะมีการอัพค่า status ของแต่ละตัวละครด้วย ไม่ว่าจะเป็นค่าพลังโจมตี พลังป้องกัน อัตรา critical แล้วก็พวกพลังเวทความแม่นยำต่างๆนะคะเพื่อนๆ ไป แล้วเราก็ เข้าไปลุยกันต่อเลย
Looks like I get 5 stat points every time I level up.
เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเล่นจนกระทั่ง
I'll fight for my life
เขาเปิดอิสระนะเพื่อนๆ
as long as I've got it.
จะได้ดูว่า อย่างอื่นเนี่ยเขามีอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะคะสำหรับเกมนี้ ไม่ เจอแบบปุกปักปุกปักเลย โหฉากสวยมากอะดูความละเอียดของฉากดิเพื่อนๆ
I've come to a realization. If I give up here, I'll die for nothing!
อย่าง สวย
Get out of my way!
โอ้เจอกับบริก้า นี่มันตัวอะไร
Can't keep hiding in the shadows like I always have.
ตัว อะไร หลบ ได้
It means I can become stronger.
ฮึฮึฮ
I'll gladly follow these ridiculous rules.
ึ นายจะแข็งแกร่งสักขนาดไหน เจอกับเราหน่อยหลบก่อน <laughs> ไปไหนแล้ว มันจะแวบๆอ่ะเมื่อกี้เราเห็น โอ้โอ้ยเดี๋ยวดิเรียกพวกได้ไง เรียกพวกมาเยอะมาก โอ้โห โอ้โห จี รายเฮ้ย
This is my last chance.
เดี๋ยว skill อะไรมาน่ะ
It all depends on me.
โอ้โห ulti ค่ะ สอยไปด้วยอีก skill หนึ่งอ้าวตัว พอ ulti แล้วตัวแข็ง ยืนค้างนิ่งเลย เดี๋ยว เจ้าตัวนี้จะตายแล้ว เรียบร้อย
A wolf assassin.
ฮู ฮูฮู
I like it. I can do it too!
ฮู ฉันทำได้อีกแล้ว ชนะอย่างสวยงาม นี่พอจบด่านถ้าไม่ค้างจะเป็นแบบนี้ มีรางวัลเคลียร์ด่านครั้งแรกด้วยนะคะ เล่นไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับ EXP หลักเนาะแล้วก็มีพวกของอัปเกรดตัวละครต่างๆ มี rank บอกด้วยว่า เราต่อสู้ในด่านนี้เนี่ย ได้ rank เท่าไหร่นะ จากการโจมตีของเรา ได้ A เองแค่นั้นเหรอ จะลุยต่อหรือหันหลังกลับ ลุยต่อหรือหันหลังกลับดี โอ้ นี่ไงเขามี Mission Battle ด้วยนะคะ เก็บถ้วย สะสมเหมือนกับค่า Active แล้วก็ไปแลกของรางวัลเนาะ โอ้ย เขาให้เราลุยกันต่อเลย โอเค
Let's
ลุยก็ลุย
do it!
ตอนนี้เราอยู่ใน
Is this really Hapjeong Station?
สถานีรถไฟ เข้ามาแล้ว อู้เจอกับมังกร คาซา ใช่มังกรหรือเปล่า หรือไส้เดือนกิ้งกืออะไรอีก <laughs> เรานี่ใจร้าย
The dungeon boss.
อันนี้คือ dungeon boss แล้วเหรอ โอ้ นี่ไป โห มันตัวใหญ่มากอะ
Get out of my way!
โอ้
This sword's no match. How the hell do I pierce through these scales?
เดี๋ยว เลือดมันเยอะมากเลยนะคะ เราจะพยายามแบบว่าขยับไปไม่ให้โดนฉก โอ้ยิงพิษเหรอ โอ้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 นี่นะนี่นะนี่นะนี่ skill อะไรใส่ ไป
This is my last chance.
อุ้ย บอสจะยิง skill แล้ว โอ้โห หาง หางนั่นมัน โอ้ยิงพิษอีกแล้วหลบไปเร็ว มาอีกแล้วสินะ ถ้างั้นเจอ
It all depends on me.
นี่
I have to be stronger.
ฟึบ ต่อด้วย ท่านี้
I came all this way
และต่อด้วยอีกหนึ่งท่า
to become stronger.
อีกหนึ่งท่า โอ้ skill มา พอดีนะคะเพื่อนๆฉับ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 แบบรัวๆ
Get out of my way!
แย่ ละ
I got this!
มันไหวตัวทัน อุ้ยเราโดนพิษเยอะมากอะตอนนี้ นี่นะยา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  หลบก่อนหลบก่อนพวกหลบก่อนพวกมันจะซัด แล้วแอบอ้อมไปข้างหลัง
Now is my chance!
ต้องมี skill หลบขั้นสูงด้วยเหรอโอ้ โหกรีดตั้งแต่คอยาวลงมาเลยถึงพุงเลย โหทำไมตัวมันยาวขนาดนี้เนี่ย ฮ่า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  กำจัดเจ้าเขี้ยวน้ำเงินแห่งหนองน้ำได้ แล้วนะคะ
Must have gotten a little stronger, huh?
โห มันโหดมาก
I
แต่ก็ ชนะได้
will never lose!
อย่างสวยงาม บอสด่านแรกก็ผ่านไป ได้รับรางวัลแล้วด้วยนะคะสำหรับ quest นี้ แต่ก็ค้างไปอีกแล้วหนึ่งทีด้วย โอเคเราผ่านบอสแรกไปแล้วนะคะ กลับไปที่หน้าล็อบบี้กันดีกว่า โอ้ มาอยู่ที่สมาคมฮันเตอร์แห่งสาธารณรัฐเกาหลีกันแล้ว ในสมาคมมีคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถูกเรียกตัวไปที่สมาคม แล้ว
Hello, I'm Im Ha-jin, the new hire.
เอ้ ย อิมฮาจินน่ารักมากเลย เขาก็จะมีการแนะนำนะคะ อันนี้จะเป็นการคัดเลือก กาชาของเกมนี้นั่นเองนะ จะเป็นหาฮันเตอร์คนใหม่ๆนะคะ เข้าทีมเรา นี่จะใช้เพชรสีม่วงในการสุ่มนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเป็นตั๋ว สีทองในการสุ่มนั่นเองเพื่อนๆ นี่เขาให้เราสุ่มได้ฟรี 10 ครั้งแรก ดูสิ ใครจะมา มีสีทองบ้างไหม สีทองสีม่วงสีรุ้งอะไรอย่างนี้ แวบสีม่วงมาหนึ่ง โอ้ มันจะเป็นอาวุธเหรอ อ๋อไม่มีคนเหรอ โอ้สุ่มอาวุธอ่ะ นี่ก็อาวุธอีกแล้ว และนี่ก็มีดอีกแล้ว ดาบสั้น และนี่ก็คันธนู และต่อไปดาบอีกแล้ว ซ้ำ ซ้ำก็จะเป็นชิ้นส่วนนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกไป นี่คาถาไม้เท้า
Will you join me?
และนี่ก็คือคนที่เราได้มา เป็นซงชิยอน ระดับ SR นะคะ เป็นเมดธาตุไฟ โอ้ เกมนี้มีระบบธาตุด้วยนะ โอเค ได้ คุณลุงสุดเท่มานะคะ มีสมาชิก
I installed it on your cell phone as well.
ทีมคนใหม่ แล้วก็
Now, oh, right.
น่าจะสามารถเอาไป
In the Hunter community, we use official nicknames for anonymity.
ติดตั้งใน ทีมได้นะคะ แล้วก็เราจะสามารถได้ใช้สามารถใช้ skill ของเขาได้ อันนี้ก็คือการ์ด hunter ของเรา พิมพ์ชื่อเราลงไปเลย เปลี่ยน nickname เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ มีเรื่องราวของเกมนี้นะคะ แล้วก็พวกคอนเทนต์ต่างๆ นี่ ให้เราไปลุยอีกแล้วเหรอ เราอยากดูระบบอื่นแล้ว Chapter 2 พลังประหลาดนี้จะเป็นในส่วนของ dungeon นี่ไงติดตั้ง ฮีโร่ใหม่ที่เราได้รับมานะคะ
Great, let's go together.
จัดทีมเข้าไปเลยแล้วก็ลองเข้ากันดู น่าจะเป็นเหมือนตอนที่เขาให้เราลองในระบบแนะนำเมื่อกี้นี้แหละ ที่เราจะสามารถใช้ skill ของเพื่อนฮีโร่ที่อยู่ในทีมได้นะคะ เลือกเป้าหมายก็คือการกดปุ่ม R3 ใช่ป่ะ เขาก็จะเล็งเป้าหมายไปให้ตามนั้นR3 ก็คือไอ้ปุ่มกลมๆ นี่ไง หลบก่อน หลบไม่ทัน ใช้ skill ของเพื่อนดีกว่า จัดการเลยเพื่อน โอ้โห เพื่อนโหดมากเลย เวทไฟ หายไปไหนอีกตัวหนึ่งแล้ว อ๋อ ยืนอยู่ด้วย กัน
Get out of my way!
นี่ หลบออกไปให้พ้น ด้านนู้นมีอีก2ตัว ตัวสีม่วง วิ่งไปเลยโห
Don't give up!
โกเลมนี่มันหนาจริงๆเลยนะคะ เหลืออีกหนึ่งตัว นี่แน่ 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 ย่า โอ้ย <laughs> จัดการโกเลมเล็กไปเจอโกเลมหินถ้ำอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นาย
I can't let the other hunters see me.
น่าจะเป็นบอสสินะโอ้เควียงก้อนหินใหญ่เบ้อเร่อเทอมาด้วย
This is the best I can do for now.
จัดการ combo skill ปุบปับปุบปับ <laughs> โดนเสยหงายท้องมาก่อนแล้ว หายไปไหนแล้วล่ะ
Get out of my way!
นี่ออกไปให้พ้นจากทาง ของฉั
This is my last chance.
น
It all depends on me.
เจอ ulti หน่อยเป็นไง
I can do it too!
โอ้โห จบท่าเท่มาก จะบอกเลย <laughs> แรงได้ระดับ B เอง <laughs> ตีไม่ค่อยโดน ถ้าใครชอบเกมแนว Action RPG นะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันได้เลย ถ้าเกิดใครหาช่องทางการดาวน์โหลดเกมนี้ไม่ได้นะคะ ก็ลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจและอย่าลืมกด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้ด่านหน้า ได้ฮีโร่ตัวฮิวอ่ะ แล้วก็ธนูด้วย สุดยอดไปเลย